สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokwan_prem มนัสไพศาลค่ะ
ดิฉันนางสาวพรขวัญชูกลิ่นหอมค่ะ วันนี้เราจะพามาดูคลังสินค้าของบริษัท เค บี อิฐทนไฟจำกัดนะคะ และเราจะยังมาสัมภาษณ์เจ้าของกิจการกันว่าเขามีการดูแล แล้วก็จัดการคลังสินค้าของเขายังไงนะคะ
ค่ะ ในส่วนของบริษัท เค บี อิฐทนไฟนะคะ ได้มีการก่อตั้งขึ้นมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ สินค้าที่เขาใช้ในการขายนะคะ มีสินค้าฉนวนทนความร้อน มีอิฐทนความร้อนค่ะ แล้วก็พวกใยแก้ว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันเลยค่ะ
ว่าด้วยเรื่องคลังสินค้านะคะ การจัดเก็บสินค้าภายในคลังสินค้าของบริษัท เค บี อิฐทนไฟจำกัด ทางบริษัท เค บี มีการจัดเก็บสินค้าแยกสินค้าออกเป็นประเภทประเภท เช่นอิฐทนไฟนะคะ ก็จะมีขนาดและไซส์วางเรียงๆกันค่ะ อย่างถังมอต้า ปูนทนไฟประเภทต่างๆ แยกจากขนาดและจำนวนการขายของสินค้าประเภทนั้นๆ สินค้าทั้งหมดจะมีการแบ่งขายทั้งปลีกและส่ง ที่เป็นจำนวนมากๆนะคะ เช่น หนึ่งพาเลทก็จะมีอิฐมากกว่า หนึ่งร้อย ก้อน และในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะควรอยู่ในบริเวณกลางของคลังสินค้า เพื่อให้เครนสินค้าสามารถยกไปไว้บนรถบรรทุกได้อย่างง่ายดาย ตัวสินค้าของบริษัท เค บี มีไม่มากมายนักนะคะ จึงจะมีการแยกสินค้าอย่างไม่ซับซ้อนมาก สินค้าหลักๆก็จะมีอิฐทนไฟ ปูนมอต้าทนไฟ ใยแก้วทนความร้อน แล้วก็การตรวจสอบการขนส่งสินค้าเข้าในตัวคลังสินค้านะคะ ก็จะตรวจสอบในสภาพของสินค้าคร่าวๆ เพราะว่าสินค้าของคลังสินค้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในเตาอุตสาหกรรมเท่านั้น จึงไม่มีผลในการที่จะดูแพ็กเกจการขนส่งสินค้าภายในคลังสินค้าของบริษัท เค บี อิฐทนไฟจำกัด การขนส่งขาออก สินค้าจะออกจากคลังสินค้าทุกๆเช้าก่อนเวลาตีห้าของทุกๆวัน เพราะบริษัทอยู่ในกรุงเทพอยู่ในย่านชุมชน จะต้องขนสินค้าก่อนในช่วงเช้า เพื่อให้สินค้าถึงปลายทางได้ทันเวลา ด้วยว่าในเมืองหรือย่านชุมชนมีเวลาในการขนส่งตามกฎหมายอย่างชัดเจน และการขนส่งสินค้า การขนสินค้าขึ้นรถขนส่งจะเสร็จภายในเย็นก่อนวันขนส่งหนึ่งวัน รถขนส่งจะเป็นรถของทางบริษัทเอง จะจ้างรถขนส่งก็ต่อเมื่อมีการขนส่งออกเป็นจำนวนมากๆเท่านั้น และรถขนส่งขนาดเล็ก เช่นรถตู้ทึบหรือว่ารถหกล้อจะมีการขนส่งตลอดทั้งวัน ถ้ามีลูกค้ารายย่อยสั่งซื้อสินค้า แต่จะต้องจองคิวในการขนส่งด้วย ส่วนใหญ่สินค้าส่งออกจากคลังสินค้าจะเป็นสินค้าที่ส่งต่อภายในประเทศเท่านั้น การดูแลความปลอดภัยในคลังสินค้า ภายในคลังสินค้าจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อความปลอดภัยต่างๆอยู่ด้วย อย่างแรกที่เข้าไปเห็นในคลังสินค้านะคะ มีเครนที่ใช้ในการยกสินค้า ยกสินค้าภายในคลังสินค้า ช่วยในการยกสินค้าที่มีขนาดและน้ำหนักมากกว่าที่รถยกจะยกได้เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถยกขนสินค้าที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวรถยกเอง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุในการใช้งานได้ ภายในคลังสินค้าก็ยังจะมีตู้ safety ประตู safety และระบบดูแลความปลอดภัย ระบบป้องกันอัคคีภัย และมีแผนหนีไฟเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน จัดให้มีระบบเครื่องตรวจจับควันไฟ และมีกล้องวงจร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ทั่วถึงทั่วคลังสินค้าค่ะ การบริหารความเสี่ยงภายในคลังสินค้าที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากที่สอบถามเจ้าของกิจการได้ความว่าสินค้าของคลังสินค้าส่วนใหญ่ไม่มีวันหมดอายุ ส่วนใหญ่ก็จะมีอายุอยู่ได้นาน ทำให้คลังสินค้าของบริษัท เค บี ไม่มีความกังวลในการกลัวว่าสินค้าจะเน่าเสีย สินค้าที่ค้างสต็อกนั้นแทบจะไม่มี เพราะเป็นสินค้าที่อยู่ในอุตสาหกรรมเท่านั้น ทำให้มีการนำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะ สินค้าของบริษัท เค บี อิฐทนไฟจะมีการหมุนเวียนตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเป็นระบบซื้อมาขายไปอย่างเป็นระบบครบวงจรค่ะ จากภาพและวิดีโอทั้งหมดเป็นตัวอย่างในการทำงานของคลังสินค้าที่มีขนาดเล็กนะคะ เข้าไปถ่ายที่คลังสินค้าของบริษัท เค บี อิฐทนไฟ และเป็นการอธิบายทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ เอ่อ เข้าไปขอสัมภาษณ์จากเจ้าของกิจการ ข้อมูลบางอย่างบางสิ่งไม่สามารถนำมาออกมาเผยแพร่ได้ ทางบริษัท เค บี อิฐทนไฟนะคะ ขออนุญาตในการปิดเป็นความลับ หากมีข้อมูลหรือคำพูดของกลุ่มดิฉันที่มีความผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ